หนูมาหาแล้ว
ตัวหลุดตัวหลุดตัวหลุด
ตัวหลุดจริง
หนูบอกแล้วหนูคิดถึง
เลยเข้ามาหาในนี้หรอ
นี่ตั้งใจเข้าหาในคุกเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้โหยอมโดนจับเพื่อเข้ามาหาเลยอะ
สวัสดีครับ
ไปโดนจับที่ไหนมา
ที่กองปูนครับ
แล้วจะมีตำรวจไปจับอีกเหรอวะ
คือยืนจกให้เขาจับเลยนะ
ไม่หนูก็ยอมตายตรงนั้น
อ๋อ บ้าจ้า
ไม่มีพี่ฆ่าหนูเลย เอาแป๊บนึงเอาปูนในตู้เอาปูนไปก่อน
ครับ
เย้ ดีจุย
ไอเมย์น่าจะโดนไปละ
28ครับ
กูจะได้ไปหาพี่แล้ว
พี่พอสอยู่กับผมครับ ผู้สลบไม่ต้องกดเคสนะครับ
ได้ครับ รอหน้าสนครับผม ขออนุญาตนะครับ ตำรวจครับผมเอาเคสพื้นที่สุ่มเสี่ยงมาให้ครับ
โอเคครับ ปล่อยแล้วครับ
ปล่อยครับชุบเลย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  เดี๋ยวผมจะชุบมาเร็วต้องไปต่อ
หนูมาหาแล้ว
ตัวหลุดตัวหลุดตัวหลุด
ตัวหลุดจริง
หนูบอกแล้วหนูคิดถึง
เลยเข้ามาหาในนี้หรอ
นี่ตั้งใจเข้าหาในคุกเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้โหยอมโดนจับเพื่อเข้ามาหาเลยอะ
สวัสดีครับ
ไปโดนจับที่ไหนมา
ที่กองปูนครับ
แล้วจะมีตำรวจไปจับอีกเหรอวะ
คือยืนจกให้เขาจับเลยนะ
ไม่หนูก็ยอมตายตรงนั้น
อ๋อ บ้าจ้า
ไม่แต่ว่ามันมีคนจับด้วยเหรอเวลาเนี้ย
ไม่พี่เหมือน
ไม่หมอพามา
เไปส่งใช่
หมอพามาพี่เขาก็เลยต้องทำคดี
จะรั่ววะ
ว้า
ไอ้มีแน่โดนไปแล้วคนอันเจลเรา
หรือว่า
ฮัลโหล
ฮัลโหลหนูมาหาแล้ว
เฮ้ยใส่สูตรผิดนะครับเนี่ยคนเนี้ย
ใส่ผิดใช่ไหม
เออ อะไรเนี่ย ไม่ไปใส่สูตรอ่ะเขามีเรื่องกันเนี่ย มั่วละ
ได้
มั่วละ
เดี๋ยวออกไปใส่
นี่มั่วละกันนี้มั่วละ
มึนว่าพี่พอกลับมาเล่นที่เนี่ย
มึนไหมอ่ะไม่ค่อยมึนนะพี่ก็ปกติ
หนูคนมึนอ่ะ
ทำอะไรเนี่ยได้ทำอะไรเนี่ย
ว่างจัดไงเมืองปิดหนูอยากฟาร์ม
อยากฟาร์มพี่พีซีไอโซล่ามันใส่สูตรผิดว่ะเอาไงวะ
โดนสาวไปอยู่เมื่อกี้
หนูต้องใส่
ต้องถอดครับต้องถอด
ถอดเลยเหรอ มาทางบ้ากามซะแล้ว
ถอดหมดเลยเหรอ
ถอดครับถอด
ทำไมคำถามดูไม่ตกใจเลยอะโซระ
บอกให้ถอด
ตาดิดด้วย
ชอบไม่ได้เมื่อกี้ยิ้มกรุบกริบแล้วน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาคุกเข่าซะแล้ว
ปล้นในคุกโดนเหรอ
ไม่ก็
เหมือนจะไม่นะพี่ เพราะตอนมี story เขาก็ฆ่าแล้วก็ปล้น
แต่ไม่ก็ปล้นไม่ได้
บอง
เฮ้ยพี่มีบองด้วยอ่ะ
มี
ไอ้ท็อปยังมีบองเลย ที่บอดอุ้มโดน
มาก่อน
40,000
ก่อนครบปีเฮ้ยมันตอนงานปีมันเมื่อเดือนไหนนะเดือน11ป่ะ
เดือน10
ไอ้นี่โซล่าโดนคดีอะไรเนี่ย
พื้นที่สุ่มเสี่ยง
คดีกากมากเกือบแล้ว
เขายอมโดนเขาบอกเขาไปตายตรงปูนอ่ะพี่เพื่อจะให้ตำรวจเอามาส่งเข้าในคุกมาหาเรา
เฮ้ยคิดถึงมุกพี่ขนาดไหน
เหงาจัด
เออ
แล้วเราออกไปแล้วก็ตีแล้วก็ยัดของ
ไม่เหงาอ่ะเจอไหมเจอโดนเยอะจังวะเนี่ย
กูโดนโถม
สวัสดีครับ
โคตรนาน
ดีครับ แล้วร้านมาทำอะไรเนี่ยใครเนี่ย
ไอโซล่ามันใส่สูตรผิดเนี่ย
เออเอามันออกเลยพี่ที่วัดอ่ะมันออก
ใส่สูตรผิดเหรอ
เออลุมต่อยมันดิพี่
อุ้ยจะตายจริง
เออเอาตายไปเอามันตายเลยพี่เอามันตายเลยเนี่ย
เอ้ยเออแล้วนี่ไง
ไอ้ตีเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ JP นี่ JP
JP
อีกประมาณไม่เกิน2 นาทีอ่ะน่าจะนั่น
อ่ะตีไม่ได้นามสกุลนะครับแล้วหรอ
ครบไหมพี่คิดว่าครบไหม6 คน
ไม่10ไม่ใช่เหรอ
10
ไม่ก็มันไป4แล้วไง
อันนี้5ขาดอีก5
เดี๋ยวกูยื้อไว้นะนี่อ่ะไม่อ่ะไม่ใช่
ไม่ใช่ไอ้สิง
โอ้โห
ปาร์ตี้ในคุกไอ้มึงบอกคนเตรียม cut off ยังอ่ะเสาไหน
cut off เลยมันโดดไปป๊อปมึงประกาศเลยดิ
ประกาศไป
ครับอ่ะ อ้วนนะครับ
มีใครจอกยังมีใครจอกยัง
เฮียเหลือนาทีเดียว
มีใครจอกยัง
ยังเลย26มั้งเพิ่งมา
ใครเอาไปอันเจลด้วยนะ
เออบัตรอันเจลไม่พอปูนไม่มีวอชีวิต
อันเจลไม่มีเหมือนกัน
อันเจลอะไรอันนี้อันเจลวุฒหรืออันเจลไหน
ไม่ใช่ไม่อันเจลเวลาพี่
อ๋อได้
ทั้งคู่เลยทั้งเวลาทั้งอันเจลอาวุธเลย
ใครจะอันเจลเดี๋ยว
ไอ้นี่แหลมเปิดเปล่า
ก็ว่าเจอวุฒิหน่อยพี่สิงห์
7 2 อันเลยดิเออ
เอายังไม่ไปเก็บเหรอกูไปเก็บมาแล้ว
เสื้อน้ำเงินเหรอ
ลืมเก็บ
เออให้เล่นอันเดียวก็พอผมว่าอาวุธอ่ะ
ใส่เสื้อน้ำเงินเหรอ
มาอันนึงกัน
ผมอันเดียวละ
ของ
มี ก้อนเมฆคือ2 รอบเลย
นี่
เดี๋ยวโดน
ใครสองคนใครสองคน
จบเลย
ทำอะไรมาเนี่ยบอกจะมาใส่เสื้อสีนี้
ไม่น่าเกิน10ถ้า10
หมดแล้วเหรอพี่
ทำไมตอนโรงเรียนสาย
ไอ้เหี้ยนาทีเดียว
แต่กินข้าวเช้าอยู่
กินข้าวเช้า
รถแบบโคตรซุนอ่ะ
จกปูนอ่ะเนี่ยตัวละ
ใช่
โดนจับ
เวอร์บอลให้มึงมามึงมีกี่ใบอะบัตรเจียววุฒอะ
หนูตั้งใจ
ขอมาใบเป็นหนึ่งดิเพื่อน
หนูคิดถึงพวกพี่
เชี่ยเออเยอะวะ
ก้อนเมฆโดนซ้ำ
ขาด2ครับตอนนี้
ให้สองคนบอล
ขาด2เคสครับ
ที่ไม่เออ
ที่ขาดอยู่
ไอเหนืออุ้มอยู่นะ
ตอนนี้8แล้วครับ
ไอเหนืออุ้มอยู่อีกเคสหนึ่งนะเนี่ย พอไหมอ่ะ ให้มันปล่อยมาล่ะถ้ามันโถมแล้วอ่ะ
ไม่ปล่อยดิปล่อยเหรอ
มันเหลือน่าจะเหลือมันเคสเดียวพี่มันห่อทีหลังเลยผมไปเจอตัวหลุด
ผมฮอหนึ่งกับตำรวจ
ปล่อยดีกว่ามั้ง
เออปล่อยดีกว่าผมว่า
เออ
ตำรวจโคตรเยอะ
เดี๋ยวโทรหามัน
โอ้ยยื้อตำรวจ20 นาทีกูจะบ้าจะข้าง
เหนือมึงก็อุ้มอยู่ปะ
จริงพี่โคตรปวดหัวอันนี้ตำรวจอ่ะ ไอ้ เขาโคเคนไม่มีความหมายอ่ะ
ปล่อยไม่ได้แล้ว
โดนไล่เหรอ
เออ
แบบพี่เห็นเขาโคเคนสูงๆมาแล้วแบบทางชันใช่ป่ะ ผมอ่ะค่อยๆเบรกค่อยๆเบรกว่าไอ้นี่วูสุบแล้วก็ถอยขึ้นปูดไปเลยอ่ะแล้วตำรวจอ่ะ
ใช่ใช่แล้วตำรวจที่นี่มันเวอร์จัดอ่ะ